หลังจากที่ได้ลงไปตรวจสอบข้าวทั่วประเทศไทยนะคะทางด้านของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะก็บอกว่าตอนนี้เตรียมที่จะรายงานผลนะคะให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.นั้นได้รับทราบค่ะพร้อมกันนี้นะคะยังบอกว่าสื่อมวลชนนั้นสามารถลงไปถ่ายทำได้ค่ะ ทางด้านของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐนั้นบอกว่าหลังตรวจสอบโกดังข้าวทั่วประเทศเสร็จจะมีการรวบรวมข้อมูลรายงานให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าของคสช.นั้นได้รับทราบจากนั้นก็จะแถลงให้สังคมรับทราบต่อไปยืนยันว่าทีมงานทั้งหนึ่งร้อยชุดมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มที่โดยพบว่ามีโรงสีหลายแห่งนะคะที่บกพร่องคาดว่าการเข้าไปสำรวจโกดังไซโลข้าวนั้นจะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะส่วนการวิเคราะห์เชิงกายภาพนะคะรวมถึงการตรวจ ดี เอ็น เอ ของข้าวนั้นมีกรอบเวลาไว้จนถึงเดือนกันยายนนี้โดยระหว่างการตรวจสอบโกดังข้าวทางกระทรวงพาณิชย์จะเป็นผู้พิจารณารายละเอียดว่าจะระบายข้าวส่วนใดได้บ้างเพราะหากเก็บไว้นานคุณภาพของข้าวนั้นอาจที่จะลดลงและในช่วงนี้ปปช.สามารถนำข้อมูลในการลงพื้นที่ตรวจสอบไปใช้ดำเนินคดีได้ซึ่งการลงโทษนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับคณะทำงานตรวจสอบค่ะ หม่อมหลวงปนัดดายังคงย้ำด้วยว่าสำนักปลัดนั้นไม่ได้ห้ามสื่อลงพื้นที่เพราะว่าสื่อมวลชนสามารถติดตามไปได้นะคะแต่อาจเป็นได้ค่ะที่อาจจะไม่ได้แจ้งจุดล่วงหน้าก่อนเพราะว่าทีมงานที่ลงพื้นที่ตรวจสอบนั้นไม่มีการปกปิดแต่อย่างใดเพราะเป็นการนำเสนอในข้อเท็จจริงค่ะ